เชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงเคยได้ยินการลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นจากสื่อต่างๆ จากพี่ๆจากเพื่อนๆหรือว่าจากน้องๆนะครับแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่ากองทุนรวมคืออะไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับว่ากองทุนรวมคืออะไร แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลความรู้เรื่องกองทุนครับ ก็มาถึงคำถามของเรานะครับว่ากองทุนรวมคืออะไร กองทุนรวมก็คือตามชื่อเลยครับก็คือเอาเงินจากนักลงทุนมากองรวมกันครับไม่ว่าจะเป็นจากรายใหญ่รายกลางรายเล็ก หรือว่ารายยิบย่อยอย่างเช็คนะครับมารวมกันไปให้ผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าผู้จัดการกองทุนนำเงินของเราไปลงทุนครับแล้วผู้จัดการกองทุนเอาเงินของเราไปลงทุนอะไร ก็จะดูตามชื่อห้อยท้ายของกองทุนนะครับถ้าเอาไปลงทุนในหุ้น ก็จะชื่อว่ากองทุนรวมหุ้น ถ้าเอาไปลงทุนในตราสารหนี้ก็จะชื่อว่ากองทุนรวมตราสารหนี้ ถ้าเอาไปลงทุนทั้งกองทุนหุ้นและตราสารหนี้ก็ชื่อว่ากองทุนผสมครับ ส่วนผลตอบแทนและความเสี่ยงก็จะต่างกันนะครับแต่ละสินทรัพย์ การลงทุนในหุ้นก็จะมีความเสี่ยงที่สูงกว่า และให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าเช่นเดียวกันครับ เราคาดหวังปีละ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้ากองทุนผสมเราคาดหวังปีละ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ก็มีความเสี่ยงที่ต่ำลงมาอีก ถ้ากองทุนตราสารหนี้คาดหวัง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าแน่นอนครับความเสี่ยงก็ต่ำลงมาอีกครับเรามาดูกันครับว่าข้อดีของการลงทุนในกองทุนรวมมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะครับก็คือมีผู้เชี่ยวชาญบริหารให้ นั่นก็คือผู้จัดการกองทุนนั่นเอง การที่จะมาเป็นผู้จัดการกองทุนก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ ต้องสอบใบอนุญาตต่างๆ อย่างเช่น ซี เอฟ เอ หรือ ซีซ่า นะครับ ข้อสองนะครับก็คือลดความเสี่ยงด้วยการกระจายการลงทุนโดยใช้เงินน้อยนะครับ เราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมีเงินหลักแสนหลักหมื่นนะครับ ก่อนที่จะเริ่มลงทุน มีเงินแค่หลักพันก็สามารถลงทุนได้แล้ว เงินหลักพันนี้ก็สามารถกระจายในกองทุนรวมไปในหุ้น สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวนะครับ ต่างกับที่เราซื้อหุ้นนะครับ ถ้าเราซื้อหุ้น หนึ่งพัน บาท เราอาจจะซื้อได้ตัวเดียว หรืออาจจะซื้อไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ ข้อสามนะครับก็คือมีนโยบายกองทุนที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำนะครับ กับผลตอบแทนที่ต่างกันออกไป หรือว่าจะเป็นการลงทุนในประเทศ การลงทุนต่างประเทศ ตามวัตถุประสงค์ และก็ตามเป้าหมายของเราครับ ข้อสี่นะครับก็คือประหยัดเวลาการเรียนรู้นะครับ เราสามารถประหยัดเวลาการวิเคราะห์บริษัท วิเคราะห์งบบริษัท วิเคราะห์ว่าบริษัทนั้นทำอะไร เพราะว่านั่นเป็นหน้าที่ของผู้จัดการกองทุนครับ ที่จะไปเยี่ยมชมบริษัทว่ามีความน่าสนใจมากน้อยเพียงใดนะครับ เราสามารถเอาเวลานี้ไปทำอย่างอื่นได้ครับ ข้อห้านะครับ มีสภาพคล่องสูง สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดได้เร็วนะครับ โดยเฉพาะกองทุนรวมตราสารเงินหรือตราสารหนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นกองทุนรวมต่างประเทศนะครับ ก็คือจะประมาณ สี่ถึงห้า วันครับ ข้อหกนะครับ ก็คือกำไร ส่วนต่างไม่เสียภาษีเพิ่มนะครับ เพราะว่ากำไรส่วนต่าง เอ็น เอ วี ได้เสียภาษีไปแล้วครับ หรือว่ากองทุน เอส เอส เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็สามารถลดหย่อนภาษีได้อีกนะครับ ข้อเจ็ดนะครับก็คือมีกลไกปกป้องนักลงทุนนะครับ เมื่อเราเอาเงินไปลงทุนในกองทุนนะครับ ก็จะมีบริษัทอีกบริษัทหนึ่งก็คือผู้ดูแลผลประโยชน์ของเรานะครับ ซึ่งจะมาดูแลว่ากองทุนเอาเงินของเราไปลงทุนได้อย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งผู้ดูแลผลประโยชน์นี้ก็คือจะมีความเป็นกลางสูงนะครับ เพราะว่าจะไม่ได้เป็นบริษัทเดียวกับกองทุนนะครับ เมื่อเราพูดถึงข้อดีไปแล้วนะครับ ก็มาฟังข้อเสียบ้าง แต่เป็นข้อเสียที่นำมาเปรียบเทียบกับการลงทุนในหุ้นเองนะครับ เริ่มกันตั้งแต่ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือมีค่าธรรมเนียมต่อเนื่องครับ เมื่อเราซื้อขายหุ้นนะครับ ก็คือจะมีค่าธรรมเนียมตอนซื้อกับตอนขาย แต่ตอนที่หุ้นอยู่กับเรา เราจะไม่เสียค่าธรรมเนียมเพิ่มครับ แต่ต่างจากกองทุนครับ เมื่อเงินของเราอยู่ในกองทุนครับ เราจะเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าธรรมเนียมการจัดการนะครับ ก็คือเป็นเหมือนเงินเดือนของผู้จัดการกองทุนครับ ข้อสองนะครับก็คือไม่มีการยืดหยุ่นนะครับ กองทุนรวมต้องทำตามนโยบายนะครับ เช่น ถ้านโยบายบอกว่าต้องลงทุนในหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อหุ้นตกก็ยังต้องถือหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ข้อสามนะครับก็คือข้อมูลไม่อัปเดตนะครับ ผู้จัดการกองทุนจะไม่ได้โทรมาบอกเราทุกวันนะครับ ว่าเขาจะทำอย่างนี้วันนี้จะทำอย่างนั้นวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือข้อมูลจะอัปเดตในทุกๆหกเดือน และก็ สิบสอง เดือนครับ ข้อสี่นะครับไม่มีสิทธิออกเสียงในฐานะผู้ถือหุ้นนะครับ การที่เราซื้อหุ้นเสมือนว่าเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทนั้นๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราลงทุนผ่านกองทุนรวม เราจะไม่มีสิทธิออกเสียงในฐานะผู้ถือหุ้นครับ เมื่อเรารู้แล้วว่ากองทุนรวมคืออะไร แล้วอยากที่จะเริ่มลงทุนมี สาม ข้อที่เราต้องเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเริ่มลงทุนครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับก็คือสภาพความพร้อมครับ เรามีสภาพความพร้อมทางบัญชี รายรับรายจ่ายของเราพร้อมหรือยัง เรามีหนี้สินที่ต้องใช้ไหม หรือเรามีเงินฉุกเฉินที่จำเป็นต้องใช้หรือยัง ถ้าเรามี สาม ข้อนี้นะครับ เราก็สามารถนำเงินส่วนที่เหลือไปลงทุนได้ในระดับความเสี่ยงที่เราสามารถรับได้นะครับ เพราะว่าเมื่อเกิดความผันผวนในตลาด เราก็ยังสบายใจได้อยู่ครับ ข้อสอง เราต้องถามว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เราจะลงทุนระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว ว่าเราจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนี้ไปทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นซื้อรถ ซื้อบ้าน หรือว่าส่งลูกเรียน ทีนี้เราจะได้มาเลือกว่าสินทรัพย์ไหน หรือว่าบริการไหนเหมาะกับเราครับ ก็มาถึงข้อที่สามนะครับ แต่ว่าเป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือการหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ยิ่งมีเทคโนโลยีเข้ามานะครับ โลกของการลงทุนก็เปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นไปอีก ดังนั้นเราต้องรู้ว่าเราลงทุนอะไร สินทรัพย์อะไรอยู่ตลอดเวลาครับ และนี่คือความตั้งใจของครบเครื่องเรื่องกองทุนนะครับ ที่จะให้ความรู้แก่พี่ๆนักลงทุนนะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่าความรู้จะช่วยลดความเสี่ยงในการลงทุนครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของกองทุนรวมที่เช็คนำมาฝากในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ